สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์แบบนี้นะครับแหมเรามาดูการแข่งกีฬามันๆกันดีกว่านะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นกีฬาสีนะครับเป็นกีฬาสีแบบตามแร่นะฮะแหมตามแร่ใน Minecraft เลยนะครับก็จะมีแร่เหล็กแร่ทองแร่เพชรแล้วก็แร่ redstone นะครับเราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มนี้นะครับส่วนวิธีการได้ตัวละครไปนะครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อนู่นครับเราจะหมุนวงล้อดูนะครับว่าแต่ละแร่แต่ละสีนะครับจะได้ตัวละครตัวไหนบ้างนะครับและสำหรับผู้เข้าแข่งขันวันนี้นะครับก็จะเป็นเหล่าบรรดา Siren Head ทั้งหลายนะครับโอ้โหรวมไปถึง Headlight ด้วยนะครับแล้วก็แถมพี่ Costume Man ให้อีกคนนะฮะแหมเรียกได้ว่าแร่ไหนจับได้พี่ Costume Man ไปอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ว่า Siren Head Shadow นะครับไม่ได้ลงแข่งด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันแวบไปแวบมานะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะโอเคครับถ้างั้นเราไปเริ่มการหมุนวงล้อกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการหมุนวงล้อครั้งแรกนะครับเราจะเลือกตัวละครให้กับแร่เหล็กก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแร่เหล็กจะได้ตัวละครตัวไหนไป เริ่มแล้วครับเอาละครับจะหยุดที่สีอะไรนะครับให้สังเกตที่ตัวเป้าสีม่วงนะฮะชี้ไปที่สีเขียวนะครับสีเขียวโอ้แร่เหล็กได้ Dark Siren Head ไปนะครับอ่ะนี่ครับนี่ครับ Dark Siren Head เหล็กมาแล้วนะฮะนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเราไปหมุนวงล้อให้กับแร่ทองกันบ้างดีกว่าครับว่าแร่ทองจะได้ตัวละครตัวไหนไป เริ่มแล้วครับแร่ทองนะครับชี้ไปที่สีอะไรครับ สีส้มนะครับสีส้มตัวอะไรเอ่ยสีส้มนี่เลยครับ Headlight นี่เราได้ Headlight ทองไปนะครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับนี่ครับได้มาสองสีสองแร่แล้วนะฮะต่อไปเป็นแร่เพชรบ้างนะครับจะหมุนวงล้อได้ตัวอะไรนะครับไปเริ่มกันเลย ไปครับเริ่มแล้วครับการหมุนวงล้อสำหรับตัวละครแร่เพชรนะครับจะได้ตัวอะไร สีแดงสีแดงสีแดงนี่เลยครับพี่ Costume Man นี่เลยครับนี่ฮะ Costume Man เพชรเนี่ยฮะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการแข่งขันนี้นะครับไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่พี่สมบอยจะทำเรื่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเฉพาะกิจเฉยๆนะครับต่อไปนะครับเป็นของแร่ redstone มากนะครับแร่ redstone จะได้ตัวละครตัวไหนไปหมุนวงล้อกันเลย เอาครับผม แร่ redstone ได้สีน้ำเงินนะครับ Siren Head นี่ครับโอ้โหผู้เข้าแข่งขันในเกมแรกนะครับเกมแข่งกินนะครับนี่ฮะแต่ละสีแต่ละแร่ก็ได้ตัวละครตามนี้เลยนะครับเอานะครับและการแข่งขันเกมแรกก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับนี่ครับเช็ครายชื่อผู้แข่งขันกันอีกรอบนะครับแร่เหล็กนะครับพี่ Dark Siren Head นะครับแร่ทองนู่นครับ เฮดไลท์นะครับ และเพชรกับพี่คอสตูมแมนนะครับนี่ครับแล้วก็ตามด้วยไซเลนเฮดนะครับและ redstone นะครับอ้าวเกมแรกนะครับเกมแข่งกินนะครับรอบนี้ให้กินช้างตัวเดียวไปเลยนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับว่าสีไหนกินหมดก่อนนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยไปครับโอ้โหตอนนี้นะครับดูท่าทางพี่ดาร์คไซเลนเฮดเหล็กแล้วโอ้โหช้างพังกงเลยครับ ช้างด้านหลังถึงกับพังกงครับแล้วยังไงครับตอนนี้นะครับยังไม่มีสีไหนนะครับจัดการได้ก่อนนะครับพี่คอสตูมแมนนี่ฮะพยายามข่วนด้านหลังของช้างเหมือนกันนะครับอ้าวแล้วยังไงครับอ้าวดาร์คไซเลนเฮดจัดการก่อนนะครับโอ้ยถึงแม้ว่าเฮดไลท์นะครับจะมาเป็นอันดับสองนะครับแต่เหมือนเมื่อกี้นะครับพี่ดาร์คไซเลนเฮดกำจัดช้างหายไปก่อนนะครับรอบนี้นะครับเท่ากับว่าแร่เหล็กนะครับได้ไปหนึ่งคะแนน เอาละครับเรามาหมุนวงล้อให้กับการจับตัวละครในเกมที่สองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อให้กับแร่เหล็กกันก่อนนะครับว่าแร่เหล็กจะได้ตัวละครตัวไหนไป แร่เหล็กจะได้ตัวไหนครับ สีฟ้านะครับ Siren Head Blood นั่นเองนี่ครับ Siren Head Blood ร่างเหล็กนะครับเป็นแบบนี้นะครับอ้าวต่อไปนะครับแร่ทองกันบ้างนะครับจะได้ตัวอะไรนะครับเริ่มเลย ไปครับหมุนครับ สีม่วงนะครับนี่ครับโอ้ย Siren Head Ice อ่านี่นะครับได้มาแล้วนะฮะแร่เหล็กแร่ทองนะครับต่อไปแร่เพชรนะครับจะได้ตัวอะไรนะครับ ไปครับหมุนแล้วฮะแร่เพชรครับเรามาลุ้นกันครับว่าเพชรจะได้ตัวอะไรคราวนี้สีม่วงเหมือนกันนะครับโอ้ย Siren Head Ice นะครับแหม ออกมาทีสองคนเลยนะฮะต่อไปนะครับแร่ redstone กันบ้างนะครับ redstone จะได้ตัวอะไร redstone นะครับ redstone ได้สีส้มนะครับสีส้มตัวอะไรสีส้มเฮดไลท์เอาแล้วครับมากันต่อในเกมที่สองนะครับเกมวิ่งแข่งนั่นเองนะครับนี่ฮะแต่ละสีแต่ละแร่นะครับผู้เล่นก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างทางนะครับเราจะมีอุปสรรคเป็นเจ้า Little Nugget นะฮะนี่ฮะพวกนักเก็ตทั้งหลายนะครับนี่ฮะเราจะไม่เอาอุปสรรคที่มันยากๆแล้วเพราะว่าบางทีมันติดจริงๆนะครับอ่ะเช่นเคยนะครับสีไหนนะครับเข้าเส้นชัยก่อนนะครับก็ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยไปครับโอ้โหเริ่มออกสตาร์ทครับตอนนี้ครับโอ้โหเหมือนไซเรนเฮดบัตรเหล็กนะครับจะมาแรงที่สุดนะครับแกนนำโด่งไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับโอ้โหเฮดไลท์นี่มาเดินแบบหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นเดินชิวๆนะครับส่วนทางด้านคู่หูนะครับไซเรนเฮดไอนะครับแกเดินท่าเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่าติดอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับโอ้โหและรอบนี้ครับนี่ครับพี่ไซเรนเฮดบัตรเหล็กนะครับโอ้โหตีโค้งไปอย่างรวดเร็วนะครับนำโด่งลิ้วมาเลยนะฮะส่วนด้านนี้ยังไงครับโอ้ไซเรนเฮดไอนี่จริงๆก็มีความเร็วนะครับแต่เหมือนว่าจะ ไปทำอะไรกันอยู่ตรงขอบสนามแบบนี้ครับอ้าวแล้วตอนนี้นะครับโอ้นู่นครับไซเรนเฮดบัตรเหล็กนะฮะเดินทางมาถึงนี่แล้วครับส่วนทางด้านพี่เฮดไลท์ redstone เรานะครับก็ทำเป็นเดินชิวๆเดินแบบเท่ๆนะฮะอ้าวแล้วยังไงครับวันนี้คู่หูคู่ฮาแล้วแบบเขาเนี่ยวิ่งแข่งกันต้วมเตี้ยมเหลือเกินแล้วนะฮะโอ้แล้วตอนนี้นะครับทางด้านนู้นนะครับโอ้โหพี่ไซเรนเฮดบัตรเราไม่มีย่อท้อนะครับในเรื่องของความเร็วนะฮะนี่ครับไซเรนเฮดบัตรเหล็กนะครับตีโค้งเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับและตอนนี้นะครับโอ้ส่วนทางด้านผู้แข่งขันสีอื่นนะครับยังอยู่ด้านนู้นกันอยู่เลยนะครับเข้าสู่ช่วงทางตรงสุดท้ายนะครับยี่สิบเมตรสุดท้ายแล้วจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกไหมยังไงครับอ้าวยังไงเรียบร้อยรอบนี้นะครับแร่เหล็กได้ไปอีกแล้วนะครับหนึ่งคะแนนเอาแล้วครับมากันถึงในเกมที่สามแล้วครับเกมที่สามนะครับเกมวิ่งหนี SCP หกแปดสอง นะครับอ้าวเรามาหมุนวงล้อให้กับแร่เหล็กกันก่อนนะครับ อ่ะแร่เหล็กได้ตัวอะไรครับแร่เหล็กสีส้มสีส้มสีส้มเฮดไลท์โอ้โหเฮดไลท์นี่มาบ่อยเลยนะเนี่ยเอาต่อไปนะครับแร่ทองกันบ้างนะครับ ไปครับแร่ทองหมุนแล้วหมุนแล้วแร่ทองจะได้ตัวอะไรแร่ทองสีอะไรเนี่ย สีอะไรครับคุณผู้ชมสีส้มนะฮะสีส้มสีส้มได้นี่เลยครับเฮดไลท์อีกแล้วอ้าวต่อไปนะครับแร่เพชรนะครับแร่เพชรจะได้ตัวอะไร วงล้อก็หมุนไปด้วยความเร็วสูงนะฮะ สีฟ้านะครับสีฟ้า Siren Head Blood นะครับผมต่อไปนะครับแร่ redstone นะครับ redstone จะได้ตัวอะไร หมุนเอาครับดูกันครับ redstone จะได้ตัวอะไรครับ สีเขียวนะครับสีเขียวก็พี่ Dark Siren Head นั่นเองเอาละครับมากันถึงในเกมที่สามนะครับเกมวิ่งหนี SCP หกแปดสอง นะครับเนี่ยเกมนี้นะครับกติกาเช่นเคยครับใครอยู่รอดบนเวทีเป็นคนสุดท้ายนะครับสีนั้นแร่นั้นได้คะแนนไปนะครับและตอนนี้นะครับพี่ SCP หกแปดสอง เราก็พร้อมแล้วนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยไปครับโอ้ตอนนี้ตอนนี้บัตรกับดาร์กโอ้ลงไปก่อนแล้วครับบัตรกระดักไม่เอาเลยครับแบบไม่อยากอยู่ให้โดนงับนะครับโอ้เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเหลือพี่เฮดไลท์ทองกับเฮดไลท์เหล็กนะครับแต่เหมือนเฮดไลท์ทองจะโดนไล่ครับแล้วยังไงครับตัดสินใจเดินลงเวทีไหมเอาไปยืนนิ่งอย่างนั้นเรียบร้อยครับโอ้โห เฮดไลท์เหล็กนะครับอยู่เฉยๆก็ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนอีกแล้วเอาละครับและตอนนี้นะครับก็มาถึงการแข่งขันในรอบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกมต่อสู้นั่นเองนะครับแหมวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าแร่เหล็กแกนี่มาดีจริงๆนะครับเรียกได้ว่าสามารถเก็บคะแนนไปได้ทั้งสามเกมเลยนะครับแต่เกมต่อสู้นี้นะครับสีอื่นอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับเพราะว่าเกมต่อสู้นี้มีคะแนนถึงห้าคะแนนนะครับซึ่งหมายความว่าสีไหนแร่ไหนชนะนะครับสีนั้นเป็นแชมป์ของวันนี้ไปเล ยโอ้ยนี่ครับเอาเรามาทบทวนรายชื่อกันอีกทีนะครับแร่เหล็กนะครับตามนี้เลยครับพี่ดาร์กนะครับพี่บลัดนะฮะแล้วก็เฮดไลท์นะครับแร่ทองนะครับมีเฮดไลท์สองตัวนะครับแล้วก็อ่าสเลนไอซ์นะครับแร่เพชรนะครับโอ้โหนี่ครับนำทีมโดยพี่คอสตูมแมนนะครับแล้วก็มีพี่บัตรกับพี่ไอซ์นะครับส่วนแร่ redstone นะครับก็นำทีมโดยไซเลนเฮดครับนี่ครับแล้วก็ตามมาด้วยพี่ดาร์กกับเฮดไลท์นะครับเอ้าอย่าลืมนะครับเกมนี้นะครับสีไหนแร่ไหนอยู่รอดเป็นสีสุดท้ายนะครับเป็นแชมป์ของวันนี้ไปเลยนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ไปแล้วครับการแข่งขันเริ่มครับโอ้โหตอนนี้ดูท่าทางจะมั่วซั่วอีลุงตุงนังครับแต่เหมือนทางด้านนะครับตอนนี้แร่เหล็กนะครับมายุ่งกันทางด้าน redstone ก่อนโอ้โหแร่แร่แร่เพชรนะครับหายหมดแล้วครับแร่เพชรหายหมดแล้วโอ้ตอนนี้ยังไงครับโอ้ตอนนี้เหลือเหล็กกับทองครับที่สูสีนะครับเอา redstone ยังเหลือหนึ่งโอ้ยแล้วเหล็กครับเหล็กมาแรงมากตอนนี้เหล็กเหลือสองทองก็เหลือสองอ้าวแล้วยังไงตอนนี้โอ้โหต้องฝากความหวังไว้กับใครดีครับตอนนี้โอ้โหเอา redstone ที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะเหลือตัวเดียวแล้วแร่ทองแร่ทองครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหนี่นะครับแชมป์ของวันนี้ครับได้แก่สีทองแหมเรียกได้ว่านะครับทีเฮดไลท์คู่หูเฮดไลท์ทองนะครับสามารถนะครับทำให้ทีมแร่ทองนะครับเก็บชัยชนะในวันนี้ไปได้นะครับผมเอาละครับแหมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแร่ทองอีกรอบด้วยนะครับในวันนี้นะครับโอ้ที่สามารถพลิกกลับมาแซงคว้าแชมป์ไปได้นะครับในเกมสุดท้ายนะครับเกมต่อสู้นั่นเองนะครับโอ้โหสำหรับแร่เหล็กนะครับวันนี้นะครับมาดีตั้งแต่ต้นเลยนะฮะโอ้แต่มาดันแพ้ในเกมสุดท้ายนะครับโอ้ส่วนทางด้านแร่เพชรกับแร่ redstone นะครับโอกาสหน้าอาจจะต้องแก้มือใหม่นะครับแบบคลิปนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะเพชรกับ redstone นะครับครับแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆครับคลิปนี้นะครับคลิปกีฬาสีแบบแร่ใน Minecraft นะครับน้องๆดูแล้วชอบกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมบอยกันด้วยนะครับและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมตามดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เปิดเรียนกันแล้วนะครับอย่าลืมตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนกันให้ทันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ